ไปที่เรื่องแรกเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาสงสัยเอ๊ะ
อืม
มันมีที่มาที่ไปยังไงอ่ะมีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า
อา
เป็นชาวบ้านหมู่สองตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
ร้องให้ตรวจสอบชื่อคลองนะ คลองคือคลองคันแอน
ค่ะ
มันยังไงพี่จอย
คือคลองเนี้ยนะคะ เป็นเหมือนลักษณะของนี่นี่นี่คุณผู้ชมดูนี่นะ นี่เขาไปถมแบบนี้แล้วนะ
อ่า
แล้ววางท่อลอดด้านล่างใช่ไหม คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเกิดว่าหมู่บ้านไหนที่อยู่สายคลองเนี้ยจะทำสะพานเชื่อมมาเนี่ยต้องทำเป็นนี่นี่นี่ลักษณะลักษณะสะพานแบบนี้คุณผู้ชม
อ๋อ
ให้อ่ะเหมือนกับว่าน้ำลอดด้านล่างได้ ไม่มีการถมพื้นที่แบบลักษณะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่า
ค่ะ
งงอ่ะ
ไอ้จุดตรงนั้นน่ะ
แล้วเขาไปถมได้ยังไงอ่ะ
ที่เขาไปถมอ่ะ ก็นี่แหละนี่คือความสงสัยของชาวบ้านไงเออ
เออค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมจากการสำรวจเนี่ยนะคะ พบว่าตลอดแนวคลองที่ยาวกว่า ห้า กิโลเมตรเนี่ย
ค่ะ
ไปจนถึงพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองเนี่ยนะคะ มีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเนี่ยหลายแห่งทำสะพานนะข้ามคลอง
อืม
โดยที่ไม่ได้ถมดินปิดกั้นคลองเหมือนปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้
ค่ะ
ทีเนี้ยทางฝั่งของผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนายสุรพลขันธิกุลเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเขาได้ชี้แจงออกมาเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเขาเอาใบอนุญาตมาด้วยเออเขาเอามาแล้วเขาก็เอามาให้ดูว่าแบบการก่อสร้างถนนลาดยางเนี่ยมันได้รับการอนุญาตทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว
อ๋อ ซึ่งชาวบ้านยังให้ข้อมูลด้วยนะคะคุณผู้ชมบอกว่าในเรื่องของคลองสายเนี้ยชลประทานดูแลนะ
ค่ะ
ส่วนถนนเลียบคลองเนี่ยเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นนทบุรีดูแล
อ้าว
อืมค่ะ
แล้วชาวบ้านก็เคยไปถามด้วยไปถามอบจ.อบจ.บอกไปถามชลประทานจ้ะ
อ่ะแล้ว
อ้าว
พอไปถามชลประทานชลประทานบอกไปถามอบจ.จ้ะ
ชลประทานให้ไปถาม โยนกันไปโยนกันมา
เอาพอเป็นแบบนี้เอาโยนกันไปโยนกันมาชาวบ้านยิ่งงงกันไปใหญ่เลยจ้ะ
อา ไปนัดกันมาก่อนว่าจะให้คำตอบชาวบ้านยังไงดี
เออ
ยิ่งฟังแบบนี้แล้วก็ยิ่งอยากจะได้คำตอบที่ชัดเจน ยังไงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดการปัญหานี้ให้ชาวบ้านหน่อยนะคะ
ค่ะ อืม
เออไม่ใช่อะไรคืองงเนาะโยน
อา
อยากได้
โอ้
กันไปโยนกันมา
คำตอบที่ชัดเจนด้วยนะเออ
เออเออเออค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ